ทำแล้วแม่เขาห้ามกิน
อ้วน
แม่เขา ครูตั๊กเขานั่นแหละผมชอบไม่สุก นี่ กลางวันสองพ่อลูกมาแล้ว พี่โดไปนั่งประจำที่อยู่นู่นแล้วครับ ทีแรกพี่โดบอกว่าอะไรนะ อาหารดั้งเดิมเลยสมัยเด็กๆพี่โด มักกะโรนีแหนมไข่ดาว ป้านิ่งบอกว่า ไม่ได้ต้มมักกะโรนี
ไม่ต้มเพราะว่าจะหยุดยาวด้วย
อ๋อจะหยุดยาวเหรอ หยุดวันไหนอะ
หยุดตั้งแต่พรุ่งนี้
อ๋อที่หยุด3 วัน ไปญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่น สุดยอดเลยป้านิ่ง
ขายวันที่8นะจ๊ะ
ป้านิ่งอินเตอร์ เดี๋ยวก่อนวันนี้วันที่อะไหรวันนี้วันที่2
2ไปพรุ่งนี้บิน
ไปพรุ่งนี้กับวันที่8นะประกาศร้านป้านิ่งหยุดกับวันที่7วันที่8ถึงจะขาย
กลับวันที่7
ป้านิ่งจะบินลัดฟ้าสู่ โอซาก้า แต่ตอนนี้ทำมาม่าแหนม
มาม่า
พี่โดอยากกินแหนมเดี๋ยวเมื่อคืนแล้วหาเรื่องกินแหนม มาม่า
มันอยากกินนะ
ผัด มาม่าแหนมไข่ดาว ส่วนผม นี่ เล็งไว้นานแล้วเห็นเหลือฟองหนึ่งพอดี ไข่เยี่ยวม้า ก็ถามป้านิ่งว่าไข่เยี่ยวม้าทำอะไรได้มั่ง ป้านิ่งบอกว่ากะเพราอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ไหมถ้าไข่เยี่ยวม้าเมนูป้านิ่งก็มีกะเพรา ไข่เยี่ยวม้าไข่ดาว โดโดก็มาม่าแหนมไข่ดาวหั่นแหนมก่อนครับ มื้อกลางวันสองพ่อลูกแต่ว่าได้กลิ่นหอมๆบอกป้านิ่งกำลังต้ม ทำอะไรนะ
แกงเลียง
แกงเลียงอันนี้สั่งทำหรือไงหรือทำกินเอง
ไม่พี่เขามาให้ทำให้หน่อย
อ๋อมาให้ทำให้หน่อย หอมแกงเลียง แกงเลียงในเครื่องแกงเลียงอยู่นี่นี่
ไม่มีเวลาทำ
เครื่องแกงเลียงอยู่นี่
เราทำน้ำไม่ได้แต่มันเรื่องผักมันยุ่ง
อ๋อหมายถึงว่า
เรา มันจะ
จะเพิ่มเมนูก็
อะไร ไม่ไหวมันไม่ไหว
ยากเนาะ
ทำไม่ยากอะเครื่องจุกจิก
เครื่องจุกจิก
น้ำแกงไม่ได้
ที่ทำน้ำแกงทิ้งไว้ใช่ไหมผักมารอไว้ ใครมาสั่งก็ลงหม้อ
ไม่มีคนช่วยใช่
ผักลง
ไม่มีคนช่วยเลยเราแย่ ทำคนเดียว
ลวกมาม่าก่อนเนาะ
ตาย
เอาละเอาละเดี๋ยวหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวไปโอซาก้า จะได้เห็นภูเขาฟูจิไหมป้านิ่ง
เอาคราวนี้ก็
ป้านิ่งไปหลายหนแล้วใช่ไหม ครั้งที่สองแล้ว มาดูแกงเลียงป้านิ่งกำลังปรุงโอ้ย สุดยอดเลย
เขาตำเครื่องมาน้อย ตำเครื่องมานิดเดียว
อ๋อเขาตำเครื่องมาแต่มาใส่เตาใส่น้ำที่นี่เนาะ
มันจะ
นี่ คือป้านิ่งเนี่ยทำได้ทุกอย่างอะเวลาอย่างเดียวเลยครับ หอมยืนหอมเลย เคลียร์เครื่อง มาดูจังหวะจากโคนในการทำนะเมนูก็ธรรมดาธรรมดาแหละแต่ว่า FC บอกว่าอยากดู ในแง่ของ จะเรียนรู้วิธีการทำอาหารตามสั่งเนี่ยป้านิ่งนี่ เรียกว่าสุดยอดในการ ไล่เรียงในการทำอาหาร ขั้นตอน ใส่ ผงมาม่าไปด้วย มันจะได้อรรถรสของความเป็นมาม่าเนาะ
ใช่ อืม น้ำตาล
น้ำตาล ซีอิ๊วดำ ใส่ไข่
อยากจะกินแหนมเนาะ
เมื่อคืน ทำแล้วแม่เขาห้ามกิน
ทำไมอ่ะ เขาอ้วน
แม่เขา ครูตั๊กเขาอนามัยสูงไง
อืมไม่ให้กินแหนม
ป่าเขาดูว่าแหนมนี่มันมาแบบ ซื้อชาวบ้านชาวบ้านไม่
อ๋อแหนมไม่ได้มาเออไม่ได้มา
ได้เป็นแหนมจากเซเว่น เขากลัวแต่ผม <laughs> ใช่ แต่ว่าเขาประเภท มาตรฐานสูงมาตรฐานความสะอาด
ใครอ่ะ เอาอะไรอ่ะ
มาแล้ว ที่ผู้หญิงต้องให้ผม
อู้มาดาวไข่ดาวสุกแค่สองใบด้วย
โปะไข่ดาวของพี่โรโปะไข่ดาว
เอามาม่าเสิร์ฟ
มาม่าแหนมไข่ นี่ ไปเลยครับพี่โดรอพ่อก่อนนะ กินพร้อมกันถึงคิวของผมแล้วเอามองหานึกว่าไข่เยี่ยวม้าผมหาย นี่ ป้านิ่งถามว่าใส่อะไรใส่ข้าวโพดใส่
ใช่
ถั่วฝักยาวใช่ไหมเอาตามสูตรป้านิ่งอ่ะอยากกินป้านิ่งทำยังไงก็กินอย่างนั้นนะ
ได้ได้
แล้วก็เตรียมเครื่องมีข้าวโพดอ่อนมีหมู ไปใส่กับไข่เยี่ยวม้าครับ
อืม
อันนี้คือกระบวนการล้างกระทะนะเพื่อนจะตกใจนะ
อืม
กะเพราอะไรมีน้ำเยอะไม่ใช่ กระบวนการล้างกระทะครับเพื่อนๆครับ เคลียร์กระทะเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน ล้างสองรอบ ป้านิ่งอินเตอร์จริงๆมีพักเที่ยวญี่ปุ่นซะด้วย <laughs> น้ำมันลงครับ ครับมาดูไข่เยี่ยวม้า สไตล์ป้านิ่งกะเพราไข่เยี่ยวม้าป้านิ่งทำยังไงครับ แกะไข่
ทอด มีลุงคนหนึ่งเขาไม่เอาทอดเลยนะเขาบอก ผัดลงไปเลย
อ๋อหมายถึงเขาไม่ให้ทอดก่อน
อืม อืมแต่เราจะทอดนะ
ดีครับบางทีมัน ทำให้อร่อยขึ้นนะผมว่านะ
ใช่
ป้านิ่งเขา ไข่ดาวมีเจ้าหนึ่งสั่งไข่ดาวสุก เขาทอดให้ ทอดไข่เยี่ยวม้า มันดำไปกับกระทะมองไม่เห็น มันต้องทอดมันถึงจะน่ากิน
อืม
มันถึงจะหอมด้วยเนาะ
ใช่
แล้วแต่ชอบอีกแหละ
ใช่อันนั้นแก่ๆแล้วลุงแกคงจะไม่อยากกินนะเพราะมันแข็งมันเหนียว
มันจะเหนียวอย่างว่า เคลียร์น้ำมันออกครับ พริกลง หมูลง
อะไรไม่ได้ยิน ผัดไทยหมดแล้วไม่มี กุ้งก็ไม่มีหมด
มีลูกค้ามาขับรถมา
ไม่ที่นี่ไม่สต็อกของไงเลยสั่งมาน้อย
เออ
ไม่ได้สต็อก
เปล่ากำลังจะบอกว่า drive thru ด้วยนะร้านป้านิ่ง <laughs> drive thru ด้วยนะ
ที่เก็บ
มีขับรถมาสั่ง
อืม
แล้วเดี๋ยวไปวนมารับได้ แต่ว่าผิดหวังไปเพราะว่าป้านิ่งจะไปญี่ปุ่น
ป้าแมว
ไม่ได้เก็บไม่ได้สต็อกของผัดไทยก็เลยไม่ได้อะไรไม่เก็บกุ้งใช่ไหม
ไม่เอากุ้งก็ไม่เอาเส้นก็ไม่เอาแล้ว
อ่า
วันนี้ยังไม่ต้มมักกะโรนีเลย
มักกะโรนีก็ไม่ต้ม
อืม
จิตใจตอนนี้
อืม
จิตใจตอนนี้ไปอยู่ญี่ปุ่นแล้ว
ไม่หรอกแต่เราไม่อยากจะนั่นไงของมาหลายวันไงอาจารย์เข้าใจไหม
เป่าให้เห็นเลยว่าป้านิ่งเนี่ยไรทูด้วยนะก็ขับรถมาตะโกนสั่ง รับออเดอร์แล้วเดี๋ยวก็วนมารับเนาะ
แต่ยากนะคะวนมาวนกลับมา
เออ
อย่านึกว่าได้
ไม่รู้ก็ต้องกะจังหวะกันเอาเองเหมือนอย่างผมเนี่ยจะมากินอะไรก็ต้องดูฤกษ์ผานาที
ใช่
วันนี้ป้านิ่งจะยุ่งไหม
ถ้าห่อเดียวโอเคต้องสามห่อ
เออสามห่อ
อืม
ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยด้วยนะ
ใช่
เสร็จเรียบร้อยผัดไปคุยไป
ไม่รู้อะไรนะ
นั่นแหละผมชอบไม่สุก
ใช่
นี่
วันนี้ไข่เยี่ยวม้าใบเล็กใบสุดท้ายอ่ะ
วันหลังมาจะสั่ง2ใบ
อืม
สั่งเพิ่มเป็น2 ฟอง
เมื่อเช้าจะเอาเอ้ยไม่เอาดีกว่าเพราะเราหยุดหลายวัน
ป้านิ่งถือให้ผมก่อนดิ
ได้
นี่คนจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ น
อืมี่
โอเคครับขอบคุณครับ
จ้ะ
นี่ มา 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 นี่น่ากินโอ้ยไข่จะหล่นไข่จะหล่น <laughs> ไข่ยิ่งมีลูกเดียวอยู่ เดี๋ยวพ่อไปเอาช้อนก่อนนะรอแป๊บนะ เดี๋ยวพ่อสั่งให้โดยิ้มเลยปรากฏว่าจามสนั่นกันทั้งร้านถ้าก่อนเปิดกล้องว่าป้านิ่งผัด อะไรสักอย่างหนึ่งฉุน
ชน
<laughs> โดบอกอะไรฉุน
ชน
อ่ะโดทานเลยเอาซอสแม็กกี้มาใส่พี่โดโด้นั่นเลย อยากกินแหนมอยากกินแหนม เมื่อคืน ถ้าเพื่อนๆดูคลิปที่ ลุงตู่มากิน เมนูของเชฟโดเข้าครัวนะ อะไรอ่ะวุ้นเส้น สามชั้นอบวุ้นเส้น แล้วก็นั่งอยู่ผมก็ไปอบแหนมบ้านๆ ครูตั๊กขัดใจพี่โดโด้ไม่ยอมให้กินแหนมกลัวว่า แหนมบ้านๆอาจจะ ไม่สะอาดก็เลย พาโดโด้มากินวันนี้ฮะ ครูตั๊กเขามีโครงการทำแหนมกินเองอยู่นะ ถ้าอร่อย FC สนใจก็จะทำขายด้วย เป็นไงล่ะพี่โดโด้ เลยตกลงว่าน้ำเดี๋ยวค่อยแวะซื้อเซเว่นโดเขาอยากกินอะไร สะใจไปเลย อ่ะมาลุ้นกันว่าพี่โดจะกินผักก็เปล่า โดกินผักด้วยนะ มาลุ้นกันว่าพี่โดจะกินผักคะน้าไหม มีพัดลมอยู่ใกล้ๆนะเสียงลมเข้าเปล่าไม่รู้ผมนั่งบังพัดลม เสียงลมจะเข้าหรือเปล่า
ค่อยค่อย
อืม
ต้องเติมกุ้งแห้งอย่างเดียวไป มันรสมันได้
อ่ะตอนนี้มาดูของผมบ้าง นี
รสกะปิห่น่อยใช่ไหม
สีไม่ต้อง
เพราะว่าบ้านก็ไม่มีกะปินะ
กะเพรา กะเพรา ไข่เยี่ยวม้า
เอาให้ได้กินวันนี้ไปแก้ปัญหา
กะเพราไข่เยี่ยวม้า
เราซื้อไปมันรักมาใส่ด้วยมันไม่เอาใส่หรอก
จ้าจ้าจ้า
แมงลัก
อยู่บ้านไม่ได้เอามา
กะเพราไข่เยี่ยวม้าไข่ดาว
กลัวมันจะหนูใส่ไปถึงบ้านมันก็เละอ่ะก็เลยรู้มากอ่ะ
ถ้าแกกินไม่น่าจะบอกพี่ใส่แค่ถ้วยเดียวพอ เอามานิดนึง
พรุ่งนี้อยากกินกะเพราก็ไม่ได้กินแล้วที่นี่ไปเที่ยวสบายแล้ว
อร่อย ไข่หอมหอมไข่เยี่ยวม้า ลืมบอกป้านิ่งไปว่าเอาข้าวน้อยๆหน่อย อืม นะ
พี่นิ่มแล้วไปซื้อกุ้งเป็นตัวโตใส่ด้วยได้ไหม
อืม
ได้อยากกินอะไรใส่เลย กุ้งตัวดีมันหวาน
อืม
หนูกลัวกินไปกินมาต้องเททั้งหม้อเลย
ไข่เจอไข่
พรุ่งนี้ซื้อกุ้งสักครึ่งกิโลนะ
ไข่เยี่ยวม้าเจอไข่ดาว
ตัว แล้วก็นั่งกินจะกินทีก็
นี่
หนูใส่บวบซื้อมาตั้ง5 วัน
ติดตามสถานการณ์ของพี่โดโด้ก่อน
ดอง 5 วัน แล้วก็กระชายก็ซื้อมา5 วันตอนนี้จะเอากระชายมาให้ได้ก็กลัวพี่นิ่มหนูมีกระชายมัดเบลอใช่ไหมก็กลัวพี่นิ่มจะไม่อยู่ไม่ว่าเน่าหมดบ้าน
กินไหมผัก กินไหม ลุ้นกันครับ ผักแล้วนี่สุดยอด ยังลุ้นว่าอาจจะไม่กินนะเพราะว่ามันแข็งแข็งโด้ไปเอาไป เอาคนละซีก <laughs> พอแล้วนะ แย่งไข่มาพ่อไปซีกหนึ่งยอม ไม่ชิม
นิ่มแล้วก็ขอไข่ดาวใบนะ กินให้มีความสุข เดี๋ยวกลับไปถึงก็ไปอาบน้ำอีกรอบนึง
คุณพี่รับไปด้วย
ร้านป้านิ่งอยู่เซเว่นใกล้ๆ เมื่อเช้าดูก็กินชาไปแล้ว ป้านิ่งก็มีชา เผื่อให้ กินอะไรที่เซเว่นมันมี low sugar หรือว่าไม่มีน้ำตาล
แล้วพี่ทำกับข้าวเป็นนะ
เป็นไง นึกว่าจะไม่กิน เยี่ยงครับเก่งมากครับ เก่งมาก
อืม อืม
เก่งไหม
อืม ไม่
อ๋ออิ่มนะไม่ต้องมาตักจานพ่อแล้วนะ
ฮะ
พอแล้วกินเยอะ นั่งรอเดี๋ยวไปซื้อน้ำเซเว่นกัน
ได้แล้ว
ข้าวไข่ดาว
อืม
ไปไงวะเนี่ยร้อน
ไร่อ้อย อยากฟัง
เอามา
อยากฟังเพลงไร่อ้อย
เขาเอาถุงมา
ไม่อยาก ไร่อ้อยปล่อยละ
น้ำพริกปลา
อ๋อ ไร่อ้อยไร่อ้อย
น้ำปลาก็
อืม อืม
กินกับพ่อแม่โดเขารู้อยู่แล้วพ่อแม่เสียสละเขาก็
อืม ไร่อ้อย
ตัก จานพ่อแม่ได้เลย
นี่ไงถุงน้ำปลาอยู่นี่
อืม
แต่ว่าการร่วมโต๊ะกับคนอื่นอย่างเป็นสาธารณะเนี่ย
น่าอยาก
ไร่อ้อยคอยละ
ก็ ผมว่าโดโด้เขาก็คงเรียนรู้แหละ
อยากฟัง
ใสแจ๋วแววหนูก็ไปซื้อดิ
คนไม่รู้จักเขาคงจะไม่ไปวุ่นวาย
ฟังเพลงไร่อ้อย
ก็ให้เพื่อนๆดูแล้วนะว่า
แต่มัน
คือโดไปร่วมงานเลี้ยงอ่ะ
งานเลี้ยง
งานเลี้ยงนั่งโต๊ะ งานเลี้ยงของสมาคม
นี่ไง ที่นี่รสชาติดี
คลิปที่ว่าไปกิน อาหารงานจัดเลี้ยงของโรงแรม5ดาว เขาก็ปฏิบัติตนได้ดีหัดฝึกเขา
เขาเมตตาเขาไม่โชคไง
กินกับผู้หลักผู้ใหญ่ ระดับ ประเทศอะนั่งโต๊ะมาแล้วอะเพื่อนๆลองไปตามดู
แต่หนูเทมาให้หมดเลยนะแค่ปรุงให้หนูอยากได้รสชาติของเขาน่ะ เพราะว่าถ้าหนูทำเองก็ต้องพลิกไปทั้งหม้อ
คือมันไม่ยาก
แต่คนมันไม่เคยทำอะเนาะ
จานได้น้ำยังอ่ะ
เนี่ยพี่โดเขาจะไป ซื้ออะไร เซเว่น
เซเว่น
เขาบอกเขาจะไปซื้อน้ำเซเว่น รอเดี๋ยวนะ
ลุงขอถั่วฝักยาว
โอ้
เอา
มา ครับ
ขนาดของหนูไม่คนเขายังทำแกงไม่อร่อยน้ำมัน
ถ้าพี่ ทำนะที่ไหน
ค่ะ
น้ำเป้าอยากเป้า
พี่นิ่ง ขนาดเครื่องไม่ครบนะพี่นิ่งไปทำน้ำไม่อร่อย
ก็ถึงวันนี้แล้วก็ คงว่างเว้นนะร้านป้านิ่งปิด วันนี้วันที่2ป้านิ่งกลับจากญี่ปุ่นอีกทีวันที่8
คอยละ
พรุ่งนี้ไปซื้อกุ้ง
อ้อยคอยละ
ร้านลูกค้าป้านิ่งนะ วันที่8นะครับค่อยเจอป้านิ่ง แกล้งไปติดข้าวสวยไปด้วย ไม่เอาอ่ะ <laughs> เห็นมีติดข้าวไปโดไม่เอา
ใหม่
เอาไหม
ผัดใหม่พี่
อิ่มแล้วยัง อิ่มยัง
ละ
ไปจ่ายตังค์ป้านิ่งไปป้านิ่งเท่าไหร่ครับ120โต ตังไปให้ป้านิ่ง
อะไรป้านิ่ง
อ่ะถือไป ตังไปให้ป้านิ่งไป
ให้ป้านิ่ง
ป้านิ่งเดี๋ยวเดินจะช้ารอพ่อก่อนรอพ่อก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อน้ำละ
เดี๋ยวช้า
ไป โดนี่เรียกว่า จรวดพอสตาร์ทแล้วพุ่งปลูดปลาดเดี๋ยวไปชน <laughs> ชาวบ้านอ่ะไปค่อยๆเดินไป
เดินไป
อ่ะ จ่ายตังค์ป้านิ่งเนาะ120นี่หวัดดีคุณป้ายังเนี่ยหวัดดีคุณป้าก่อนนี่หวัดดีคุณป้า
เร็วมาสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาแล้ว
อาโด อาโดอ่ะเอาให้
มาโดเท่าไหร่
จ่ายเท่าไหร่
พี่หนุ่ยป้าหนุ่ย
ป้าหนุ่ยอะไรป้าอะไร
ป้าหนุ่ยที่ไหนป้านิ่ง
ป้านิ่ง
แหมจำไม่ได้เดี๋ยว
เอาต้องทอนไหมทอนไหม
ทอนเปล่า
ทอนไหมทอนกี่บาท
ตังทอน
ทอนกี่บาท
แต่ว่า
2 บาทอะไรล่ะ
ซื้อสวีทา
รับตังทอนด้วยนะ
กินมาตั้งแต่เล็กยันโตเรียกชื่อไม่ถูกเดี๋ยวโดนตีเลยนะเนี่ย
แกล้ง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 แย่
ป้าอะไร
ป้านิ่ง
โอเคอ่ะทอนเท่าไหร่
20 บาท
20 บาท
20 บาทเอาไป20 บาทได้แล้วขอบคุณครับ
ใครบอกทอน20 บาทสวัสดีครับก่อน
เอ้ย สวัสดีครับ
ไปแล้วครับอ่ะปิดคลิปให้พ่อก่อน
ครับ บ๊ายบาย เร็ว
อ่ะหันไหนไงหันหลังให้กล้องทำไมล่ะ
ปิดคลิปให้พ่อหันหน้า
ฝากกดไลค์กดไลค์นะ
<laughs> นี่ทางนี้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 
หันหน้าสิหันหน้าหันหน้า
ฮันน่า
ฝากกด
หา
ใช่กดอยาก
ฝากกด
ฝากอะไร
ฝากกดไลค์กด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โดโด้บาร์ด้วยนะครับจนถึงต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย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 
บ๊ายบาย
บาย
แป๊บนึง
ไปไหนต่อไปไหนต่อ ไปไหนต่อโด ไปไหนต่อ
ไปกินน้ำเซเว่น
อ่ะเอาตังค์เอาใส่หน้ากาก
จ้ะไป
เจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครั
เมตร
บ ไปแล้วป้านิ่งเที่ยวญี่ปุ่นให้สนุกนะบ๊ายบาย เอาหิมะภูเขาไฟมาใส่ขวด อ๋อไม่หิมะใช่ไหม เอาขวดไปกรอกอากาศแถวๆนั้นมาฝากผมหน่อย <laughs> ไปแล้วครับเจอกันคลิปต่อไปครับ